แล้วผมก็ขอาการสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง ID Shop Gaming นะวันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็กทางด้านของข้อเสนอบัลลงดอด้าน,นสุ่ม4,000เพรนะรเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันนะว่าจะได้ตัวอะไระครับขอแค่วอลเท่านั้นนะครับ <Huh. S 1> ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับแต่ก็ขอไปเช่นกันนะแล้วผมจะล,ลงคลิปประมาณ4-5คลิปให้ชมนะครับปไปแล้วโอ้ยฝรั่งเศส CM ไอคอนอย่าบอกนะว่าโอ้โหชีนเดนซีดานนะโับโหร้อยหนึ่งโอ้โหผมขอแคปก่อนเลยครับอย่างแรกไปครับแคปโอ้ถือว่าสุดจริงๆครับโอ้ซีนเดนซีดานวันนี้นะผมก็ได้ชีนเดนซีดานไปนะก็อย่าลืมกักไล กดแชร์กดซับไลค์กด้แล้วแชร์คลิปให้ผมด้วยนะแบบใครที่แบได้ไอดีที่หดโหรือไอดีไก่ที่แบบส่งแบบตัวตับขายเป็นเงินไอย่ือเมนตคลิป,ลปน,ะนะว่าอยากได้ไปเตปแบบไหนนะผมก็จะมาแจกให้ในต้คลิปนะก็ขอบคุณในการรับชมนะ่อย่างคิดหน้านะ